จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่มีใครกำลังจะมาช่วยคุณ และนั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ นี่ไม่ใช่คำขู่ แต่มันคือสัญญาณปลุกให้ตื่น นักปรัชญาสโตอิกโบราณเชื่อว่า ความสงบ ความแข็งแกร่ง และอิสรภาพของคุณไม่ได้มาจากคนอื่น แต่มาจากความรับผิดชอบต่อตัวเองอย่างสุดขั้ว มาร์คุส ออเรลิอุส ปกครองจักรวรรดิที่เต็มไปด้วยสงคราม การทรยศ และโรคระบาด แต่ท่ามกลางทั้งหมดนั้น เขาเขียนถึงตัวเอง ไม่ใช่ในฐานะจักรพรรดิ แต่ในฐานะชายคนหนึ่งที่แสวงหาความชัดเจน คุณมีอำนาจเหนือจิตใจของคุณ ไม่ใช่เหนือเหตุการณ์ภายนอก จงตระหนักในข้อนี้ แล้วคุณจะพบความแข็งแกร่ง แต่นั่นหมายความว่าอย่างไรสำหรับคุณตอนนี้ มันหมายความว่าแบบนี้ ถ้าคุณอยากแก้ไขชีวิต คุณต้องแก้ไขจิตใจก่อน และการจะทำแบบนั้นได้ คุณต้องการมากกว่าคำคมปลอบใจ คุณต้องการกฎ กฎที่โหดร้าย หลักการที่ชัดเจนและเข้มงวด จนมันทำลายข้อแก้ตัวของคุณ และบังคับให้คุณลุกขึ้นยืน ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ แปด กฎสโตอิกสุดโหด เพื่อการแก้ไขตัวเอง กฎเหล่านี้ไม่อ่อนโยน มันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกดีในทันที แต่จะสร้างคุณขึ้นมาใหม่จากข้างใน กฎเหล่านี้มาจากเอปิกทิตัส ผู้เขียนขณะยังเป็นทาส จากเซเนกา ผู้เขียนขณะเผชิญความตาย และจากมาคุส ออเรลิอุส ผู้ปกครองจักรวรรดิที่ทรงอำนาจที่สุดในโลก ขณะสูญเสียเกือบทุกอย่าง คนเหล่านี้ไม่ได้แค่รอดชีวิต พวกเขากลายเป็นคนที่ไม่มีวันแตกหัก เมื่อจบวิดีโอนี้ คุณจะได้เครื่องมือเหนือกาลเวลา แปด อย่าง เพื่อทำให้คุณสงบ แข็งแกร่ง และมีวินัยมากขึ้น ในโลกที่เสพติดความสบายและความโกลาหล และฟังให้ดี อยู่จนจบ เพราะกฎข้อที่หนึ่งยากที่สุดที่จะยอมรับ แต่เมื่อคุณยอมรับได้ มันจะทำลายข้อจำกัดของคุณ ก่อนจะเริ่มนี่คือความท้าทายของคุณ ถ้าคุณพร้อมจะหยุดโทษคนอื่น และเริ่มสร้างตัวเอง พิมพ์สิ่งนี้ลงในคอมเมนต์ตอนนี้ วินัยมาก่อนทุกสิ่ง มาดูกันว่าใครจริงจังกับการฝึกจิตใจของตัวเองจริง ๆ เพราะนี่ไม่ใช่วิดีโอสร้างแรงบันดาลใจทั่วไป นี่คือ Stoic Diary และที่นี่คือที่ซึ่งข้อแก้ตัวของคุณจะตายลง เอาละมาเริ่มกัน กฎข้อที่ แปด ไม่มีใครจะมาช่วยคุณ ตราบใดที่คุณยังหายใจอยู่ คุณยังมีอำนาจเหนือชีวิตตัวเอง เอปิกทิตัส ชายผู้เกิดมาเป็นทาส แต่ไม่เคยปล่อยให้จิตใจถูกล่ามโซ่ ในกรุงโรมโบราณ การเป็นทาสหมายถึงไร้ตัวตน ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีอนาคต ไม่มีเสียง แต่จากความเงียบนั้น เอปิกทิตัสได้สร้างความจริงที่ทรงพลังที่สุดของสโตอิกขึ้นมา คุณต้องหยุดรอ ไม่มีครู ไม่มีคู่ชีวิต ไม่มีผู้กอบกู้คนใดกำลังจะมาช่วยคุณ โลกไม่ได้ติดหนี้การช่วยเหลือคุณ และน่าแปลกที่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นอิสระ ลองนึกภาพในโลกปัจจุบัน คุณเหนื่อยล้า หมดไฟ มองหาทางออก มือที่ยื่นมาช่วยหรือคำตอบบางอย่าง แต่ไม่มีใครมา ข้อความไม่มีคนตอบ โลกเดินหน้าต่อไป ช่วงเวลานั้นไม่ใช่การลงโทษ มันคือการเปิดโปงความจริง มันคือกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่าคุณเป็นใคร เมื่อเสียงรบกวนหายไป และคุณจะตัดสินใจเป็นใคร เมื่อไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำให้กำลังใจ ไม่มีตัวช่วยสำรอง วันนี้คนจำนวนมากคาดหวังให้สิ่งภายนอกมาแก้ความโกลาหลภายใน การบำบัด กลุ่มสนับสนุน โพสต์สร้างแรงบันดาลใจ แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทั้งหมดนั้นหายไป เมื่อคนเดียวที่เหลืออยู่คือคุณเอง คุณลงมือทำ คุณลุกขึ้น คุณรับผิดชอบ ไม่ใช่เพราะมันง่าย แต่เพราะมันเป็นเส้นทางเดียวที่นำไปสู่อิสรภาพ เอปิกทิตัสถอนว่า อิสรภาพเริ่มต้นในวินาทีที่คุณหยุดคาดหวังให้ชีวิตมาช่วยคุณ นี่คือรากฐานของพลังแบบสโตอิก กฎข้อที่ เจ็ด ควบคุมสนามรบภายในตัว มาคุส ออเรลิอุส ปกครองในยุคแห่งความปั่นป่วน เขานำทัพ ทำสงคราม ถูกทรยศ และเผชิญโรคระบาด แต่ในบันทึกส่วนตัว เขาไม่ได้เขียนถึง politics หรือสงคราม เขาเขียนถึงวินัยของจิตใจ จงสร้างชีวิตของคุณขึ้นมาทีละการกระทำ และพอใจหากแต่ละอย่างบรรลุเป้าหมายได้เท่าที่จะเป็นไปได้ สำหรับมาคุส สนามรบที่แท้จริงไม่ใช่แนวหน้า ไม่ใช่วุฒิสภา แต่มันอยู่ภายในตัวเขาเอง โลกภายนอกจะวุ่นวายเสมอ ข่าวร้าย งานล้นทน คนทำให้ผิดหวัง คุณควบคุมมันไม่ได้ทั้งหมด แต่มีป้อมปราการหนึ่งที่ไม่มีใครบุกเข้าไปได้ นอกจากคุณจะเปิดประตูเอง นั่นคือจิตใจของคุณ ถ้าทิศทางคุณกระจัดกระจาย ไร้วินัย ตอบสนองตามอารมณ์ ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จเท่าใด คุณก็ยังเป็นทาสของตัวเอง สโตอิกไม่ยอมมอบจิตใจให้ความโกลาหล พวกเขาควบคุมสิ่งเดียวที่ควบคุมได้เสมอ คือการตีความ การตอบสนอง และท่าทีของพวกเขา กฎข้อที่ ห้า ความสบายคือฆาตกรเงียบเหงา เซเนกา มหาเศรษฐีของโรม มีทุกอย่างที่โลกบอกว่าจำเป็นต่อความสุข แต่เขาเตือนถึงความอันตรายของความสบาย เรามักกลัวมากกว่าที่เราเจ็บจริง และเราทุกข์ในจินตนาการมากกว่าความจริง เขาฝึกความลำบากด้วยตัวเอง นอนพื้นแทนเตียงหรู ใส่เสื้อผ้าหยาบๆแทนผ้าไหม กินอาหารธรรมดาแทนของเลิศ เขามีความมั่งคั่งพอจะเสพสุข แต่เขาเลือกความขาดแคลนโดยเจตนา เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าความสบายสร้างความพึ่งพา และความพึ่งพาสร้างความกลัว
ถ้าความสงบของคุณขึ้นอยู่กับอาหารร้อนๆ อากาศที่สมบูรณ์แบบ เตียงนุ่ม คำชมไม่ขาด หรือกิจวัตรที่ไม่เคยสะดุด งั้นคุณก็ได้ล่ามโซ่ตัวเองไว้กับเงื่อนไขที่โลกไม่เคยรับประกัน และโซ่ก็คือโซ่ ไม่ว่ามันจะทำจากทองคำก็ตาม ตอนนี้ลองมองดูโลกสมัยใหม่ ทุกที่ชีวิตถูกสร้างขึ้นรอดความสบาย แต่ครั้งเดียวอาหารก็มาส่ง คลิกครั้งเดียว ความบันเทิงก็มา ปาดครั้งเดียว ความฟุ้งซ่านก็มา ตอนแรกมันดูเหมือนความก้าวหน้า แต่ความสบายมีพิษแอบซ่อนอยู่ เพราะเมื่อความง่ายกลายเป็นความคาดหวัง ความไม่สบายก็กลายเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้ ความหิว ความพยายาม การถูกปฏิเสธ ความเงียบ ล้วนถูกมองเหมือนเป็นการโจมตี ผู้คนพังทลายไม่ใช่เพราะชีวิตโหดร้ายขึ้น แต่เพราะพวกเขาไม่เคยถูกทำให้แข็งแกร่งเลย พวกเขาทุกข์ในจินตนาการมากกว่าความจริง เพราะจินตนาการของพวกเขาไม่เคยลิ้มรสความวินัย ลองนึกถึงคนที่หลีกเลี่ยงความไม่สบายเสมอ เลือกทางง่าย ทางนุ่ม ทางที่ต้านทานน้อยที่สุด เขาหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า เพราะมันอึดอัด เขาหลีกเลี่ยงความโดดเดี่ยว เพราะมันน่าหวั่นใจ เขาหลีกเลี่ยงวินัย เพราะมันต้องใช้ความพยายาม แล้วเมื่อชีวิตโจมตีจริง ๆ อย่างที่มันต้องทำเสมอ เขาก็แตกสลายในทันที โรคภัย การสูญเสีย การทรยศ ความล้มเหลว ทั้งหมดบดขยี้เขา ไม่ใช่เพราะพายุแรงเกินไป แต่เพราะรากฐานของเขาอ่อนแอเกินไป เขาไม่เคยฝึกจิตวิญญาณให้ยืนหยัด เขาสร้างชีวิตเหมือนบ้านกระจก และเมื่อก้อนหินถูกขว้างมา มันก็ระเบิดแตกทันที สโตอิกเลือกต่างออกไป สำหรับสโตอิก ความลำบากไม่ใช่คำสาป แต่มันคือเตาหลอม ความหนาวหล่อหลอมความอดทน ความหิวสอนวินัย การถูกปฏิเสธทำให้ใจแข็งแกร่ง ความโดดเดี่ยวสร้างการพึ่งพาตนเอง สโตอิกแสวงหาสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพราะรักความทรมาน แต่เพราะรักความแข็งแกร่ง เพราะคนที่โอบรับความไม่สบายได้ จะไม่เหลืออะไรให้ต้องกลัวอีก เขาเป็นอิสระในจุดที่คนอื่นยังเป็นทาส เซเนกาใช้ชีวิตท่ามกลางความมั่งคั่ง แต่ไม่ยอมให้ความมั่งคั่งครอบงำเขา
การฝึกความลำบากของเขาคือเครื่องเตือนใจทุกวันว่า ฉันไม่จำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้ ฉันแข็งแกร่งโดยไม่มีมัน ดังนั้นจำไว้ให้ดี ความสบายมันน่าเพลิดเพลิน แต่มันไม่ใช่ความแข็งแกร่ง ความสบายทำให้รู้สึกปลอดภัย แต่มันทำให้คุณไม่พร้อม ความสบายทำให้ชีวิตราบรื่น แต่มันทำให้คุณอ่อนแอ จนกระทั่งชีวิตเรียกร้องสิ่งบางอย่างยิ่งใหญ่กว่านั้น และคุณไม่เหลืออะไรให้มอบอีกเลย ความสบายรู้สึกดี จนกว่ามันจะพรากความยืดหยุ่นทางใจของคุณ และเมื่อความยืดหยุ่นนั้นหายไป ไม่มีสิ่งภายนอกใดแทนที่มันได้ นั่นคือเหตุผลที่กฎข้อที่ หก ไม่ใช่แค่คำแนะนำ แต่มันคือคำเตือน ถ้าคุณบูชาความสบาย คุณจะสูญเสียพลังในการใช้ชีวิต แต่ถ้าคุณฝึกเพื่อความไม่สบาย ไม่มีอะไรที่โลกโยนใส่คุณแล้วจะทำลายคุณได้ กฎข้อที่ ห้า ข้อแก้ตัวของคุณคือโซ่ตรวนของคุณ สิ่งที่เอพิกติตัสเปิดเผยในกฎข้อที่ ห้า จะไม่เพียงท้าทายความสบายของคุณ แต่มันจะฉีกข้อแก้ตัวของคุณออกเป็นชิ้นๆ มันจะแสดงให้คุณเห็นว่า ข้อจำกัดของคุณไม่ได้มาจากโชคชะตา แต่มาจากการเลือกของคุณเอง ถ้าคุณอยากเป็นอิสระ ข้อแก้ตัวต้องตาย เอพิกติตัสเกิดมาเป็นทาส รู้จิตวิทยาของข้อจำกัดลึกซึ้งกว่าผู้ใด เขามีทุกเหตุผลจะสิ้นหวัง จะชี้ไปที่โซ่ตรวนแล้วพูดว่า นี่แหละเหตุผลที่ฉันทำไม่ได้ แต่เขาปฏิเสธ เขากล่าวว่า ไม่ใช่สิ่งต่างๆ ที่รบกวนเรา แต่เป็นการตัดสินของเราต่อสิ่งเหล่านั้น ประโยคเดียวพังข้อแก้ตัวของคุณทันที เพราะถ้าความทุกข์ไม่ได้ถูกกำหนดโดยสถานการณ์ แต่ถูกกำหนดโดยการตีความ งั้นความเจ็บปวดของคุณก็ไม่ได้แค่ถูกกระทำใส่คุณ แต่มันถูกหล่อเลี้ยงโดยคุณเอง นั่นทำให้มันไม่ใช่แค่ภาระ แต่มันคือความรับผิดชอบของคุณ เอพิกติตัสหันสภาพเป็นทาสทำให้เป็นหลักฐานว่า ไม่มีใครทำให้จิตใจมนุษย์เป็นทาสได้ ถ้าเจ้าของจิตไม่ยินยอม ที่คนอื่นเห็นโซ่ เขาเห็นโอกาส วันนี้ข้อแก้ตัวสวมเสื้อผ้าสมัยใหม่ ฉันเหนื่อยเกินไป ฉันไม่ได้รับโอกาส ไม่มีใครเข้าใจฉัน แต่ใต้คำเหล่านั้น สโตอิกได้ยินความจริงว่า ทุกข้อแก้ตัวคือห่วงโซ่อีกหนึ่งห่วงที่คุณตีขึ้นมาเอง กฎข้อที่ สี่ คุณไม่ได้พิเศษ มาคัส ออเรเลียส จักรพรรดิผู้ทรงอำนาจ เขียนถึงตัวเองว่า อีกไม่นานคุณจะลืมทุกสิ่ง และทุกสิ่งจะลืมคุณ เขาเตือนตัวเองถึงความเล็กน้อยของตน เพราะอัตตาทำให้การตัดสินใจบอด เมื่อคุณเชื่อว่าคุณเหนือคนอื่น คุณจะหยุดเติบโต คุณหิวเหมือนคนอื่น คุณกลัวเหมือนคนอื่น คุณรัก สูญเสีย ทุกข์ และตายเหมือนมนุษย์ทุกคน ปัญหาของคุณไม่ใช่คำสาปจักรวาล แต่มันเป็นปัญหามนุษย์ทั่วไป การคิดว่าตัวเองพิเศษเกินใครคือจุดเริ่มต้นของความอ่อนแอ ถ้าคุณต้องการให้ผมแปลต่อกฎข้อที่ สาม ถึง หนึ่ง บอกได้เลยครับ
พวกเขาเชื่อว่าจักรวาลติดหนี้พวกเขาในเรื่องความเข้าใจ ความสบาย และความสำเร็จ แล้วความจริงก็ฟาดเข้ามา พวกเขาแพ้ พวกเขาถูกปฏิเสธ พวกเขาล้มเหลว แล้วเกิดอะไรขึ้น พวกเขาพังทลาย แตกสลายเป็นชิ้นๆ เพราะพวกเขาสร้างคุณค่าของตัวเองไว้บนแท่นแห่งภาพลวงตา ไม่ใช่บนพื้นดินแข็งแรงของวินัยและความยืดหยุ่นทางใจ แนวทางของสโตอิกจะทุบทิ้งแท่นนั้น มันเตือนคุณว่า คุณไม่ได้ถูกเป็นหนี้ความสำเร็จ คุณไม่ได้ถูกเป็นหนี้ความสบาย คุณไม่ได้ถูกเป็นหนี้คำชม และคุณก็ไม่ได้ถูกเป็นหนี้การยอมรับ ชีวิตไม่ใช่สัญญาที่โลกต้องปฏิบัติกับคุณอย่างอ่อนโยน สิ่งที่คุณติดหนี้ สิ่งที่คุณติดหนี้ตัวเอง คือความพยายาม ความรับผิดชอบ และความถ่อมตน วินัยในการลงมือทำ ความกล้าที่จะเผชิญสิ่งยาก ความชัดเจนที่จะยอมรับในสิ่งที่คุณเปลี่ยนไม่ได้ นี่แหละคือรากฐานของความแข็งแกร่ง ไม่ใช่คำปลอบใจกลวงๆว่าคุณพิเศษ คุณไม่พิเศษ และนั่นคือความจริงที่ปลดปล่อยคุณได้มากที่สุด เพราะถ้าคุณไม่พิเศษ ความเจ็บปวดของคุณก็ไม่ใช่คำสาป แต่มันคือส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ ถ้าคุณไม่พิเศษ ข้อบกพร่องของคุณก็ไม่ใช่ตราประทับนิรันดร์ แต่มันเปลี่ยนได้ พัฒนาได้ และชั่วคราว ถ้าคุณไม่พิเศษ ความล้มเหลวของคุณก็ไม่ใช่ชะตากรรม แต่มันคือบทเรียน แบบเดียวกับที่คนนับไม่ถ้วนก่อนหน้าคุณเคยผ่านและเอาชนะมาแล้ว การไม่พิเศษคืออิสระ อิสระที่จะล้ม อิสระที่จะลุกขึ้นใหม่ อิสระที่จะใช้ชีวิตโดยไม่ต้องแบกน้ำหนักอันกดทับของความไม่เหมือนใครที่จินตนาการขึ้นเอง ท่องสิ่งนี้กับตัวเองซ้ำๆจนมันสั่นคลอนไม่ได้ ฉันไม่พิเศษ ฉันรับผิดชอบ ความรับผิดชอบคือยาถอนพิษของอัตตา มันย้ายจุดโฟกัสออกจากสิ่งที่คุณคิดว่าคุณสมควรได้ ไปสู่สิ่งที่คุณต้องทำ และถ้าคุณเอาคำเหล่านี้จริงจัง เตรียมตัวไว้ให้ดี เพราะบทเรียนถัดไป กฎข้อที่ สาม จะฟันลึกกว่าเดิม กฎข้อที่ สาม ฆ่าสิ่งที่ทำให้คุณอ่อนแอ
เซเนกาเคยเขียนว่า ไม่ใช่เพราะสิ่งต่างๆ ยากเราจึงไม่กล้า แต่เพราะเราไม่กล้าสิ่งต่างๆ จึงยาก เบื้องหลังประโยคนี้คือความจริงสโตอิกอันโหดร้าย ปัญหาไม่ได้อยู่นอกตัวคุณ มันอยู่ข้างในคุณ และถ้าคุณอยากเติบโต คุณต้องทำลายส่วนของตัวเองที่ทำให้คุณเล็กลง สโตอิกไม่โรแมนติกกับความอ่อนแอ พวกเขาไม่เลี้ยงดูมัน พวกเขาตัดมันทิ้ง ความหยิ่ง ความขี้เกียจ ความเสพติด ความสงสารตัวเอง อะไรก็ตามที่รั้งพวกเขาไว้ พวกเขาเผชิญหน้ากับมันโดยไม่ปราณี เพราะการแบกน้ำหนักตายไว้ข้างใน ก็เหมือนเดินเข้าสนามรบทั้งที่แพ้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว ลองนึกถึงคนที่อยากมีวินัย แต่ยังเปิดที่ว่างให้สิ่งรบกวน อยากมีความสงบ แต่เลี้ยงความกังวลด้วยทุกการไถจอ ทุกคำบ่น ทุกข้อแก้ตัว คนนั้นไม่ได้ล้มเหลวเพราะโลก แต่ล้มเหลวเพราะเขาปฏิเสธที่จะฆ่านิสัยและความคิดที่ทำให้เขาอ่อนแอ โลกสมัยใหม่บอกว่า ใจดีกับตัวเองเถอะ สโตอิกบอกว่า ซื่อสัตย์กับตัวเองเถอะ และถ้าความซื่อสัตย์เผยให้เห็นพฤติกรรมที่ทำให้คุณนุ่ม พึ่งพา ตอบสนองตามอารมณ์ คุณต้องปล่อยมันตาย ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่สักวันหนึ่ง แต่ตอนนี้ การฆ่าสิ่งที่ทำให้คุณอ่อนแอ ไม่ได้หมายถึงการโหดร้ายกับตัวเอง มันหมายถึงการไม่ยอมให้ตัวตนระดับต่ำมาคุมชีวิตคุณ มันหมายถึงการสละความสบายเพื่อการเติบโต มองกระจกแล้วพูดว่า ส่วนของฉันตอนนี้ไม่ได้รับใช้คนที่ฉันอยากเป็นอีกต่อไปแล้ว แล้วลงมือทำ ท่องสิ่งนี้กับตัวเองซ้ำๆจนมันสั่นคลอนไม่ได้ ถ้ามันทำให้ฉันอ่อนแอ มันไม่มีที่อยู่ในตัวฉัน กฎข้อที่ สอง หยุดไล่ช่าความสงบจากภายนอก มาคัส โอริเลียส ท่ามกลางสงคราม การสมคบคิด และการทรยศทางการเมือง เขียนถ้อยคำที่ฟังดูเหมือนพระมากกว่าจักรพรรดิ เขียนว่า ไม่มีที่ใดที่มนุษย์จะพบที่หลบสุพรรณที่สงบและไม่ถูกรบกวนเท่ากับในวิญญาณของตนเอง เขานำทัพ ชี้ชะตาประเทศ แต่เขารู้ว่าสนามรบที่ดุเดือดที่สุดอยู่ในจิตใจ นี่คือแก่นแสงของสโตอิก จักรวาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณปกครองได้คือจิตวิญญาณของคุณ ยิ่งคุณไล่ช่าความสงบจากโลกภายนอก มันยิ่งหนีคุณเร็วขึ้น เราคิดว่าความสงบจะมากับวันหยุด ความสัมพันธ์ เงิน ความสำเร็จ และชั่วครู่หนึ่งมันอาจจะมา แต่สิ่งเหล่านี้ขึ้นลงเหมือนน้ำขึ้นน้ำลง อยู่ใต้โชคชะตา และโชคชะตาก็แปรปรวน ถ้าความสงบของคุณขึ้นกับมัน ความสงบนั้นก็ไม่จริง มันถูกยืมมา เปราะบาง และพร้อมพังในพายุลูกถัดไป ความสงบไม่ได้ถูกพบในโลกภายนอก มันต้องถูกหล่อหลอมจากภายใน คนหนีจากเสียงรบกวน ปิดแอป ย้ายเมือง แต่ไม่เห็นว่าเสียงนั้นอยู่ในใจตัวเอง และไม่ว่าไปไหน พวกเขาก็พกพายุไปด้วย ความนิ่งที่คุณแสวงหา ซื้อไม่ได้ ย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ มันต้องสร้างจากภายใน สโตอิกยืนยันว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่คุณเจอ แต่มันคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้น คุณสร้างมันด้วยการควบคุมปฏิกิริยาของตัวเอง ไม่ตกเป็นทาสของแรงกระตุ้น ทำให้เสียงภายในเงียบลง คุณไม่อาจควบคุมความโกลาหลภายนอก แต่คุณเลือกได้ว่าจะให้มันเข้าจิตใจคุณหรือไม่ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของอิสระแท้จริง กฎข้อที่หนึ่ง คุณรับผิดชอบทุกอย่าง เอพิกติตัสพูดตรงๆว่า ถ้าคุณอยากพัฒนาจงยอมให้คนคิดว่าคุณโง่และงี่เง่า เพราะการรับผิดชอบทั้งหมดมักดูบ้าในสายตาคนที่ชอบโทษคนอื่น กฎข้อนี้ไม่ใช่การโทษตัวเอง แต่มันคือการเป็นเจ้าของชีวิต การเป็นเจ้าของอย่างสมบูรณ์ทั้งหมดนี้คือความหมายของอิสระ
วัยเด็กที่เลวร้าย มันก็ยังเป็นความรับผิดชอบของคุณที่จะเยียวยาตัวเอง สภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ มันก็ยังเป็นความรับผิดชอบของคุณที่จะออกมาให้ได้ มันก็ยังเป็นความรับผิดชอบของคุณที่จะเลือกว่าจะตอบสนองต่อชีวิตอย่างไร ชีวิตไม่ยุติธรรม และสโตอิกยอมรับความจริงข้อนั้นโดยไม่บ่น แต่สโตอิกก็สอนสิ่งนี้ด้วยว่า ความยุติธรรมไม่สำคัญ พลังที่แท้จริงอยู่ในการลงมือทำ ลองนึกถึงคนที่ปฏิเสธจะเล่นบทเหยื่อ พ่อแม่ทำร้ายเขา งานหักหลังเขา คู่รักทรยศเขา และเขายังลุกขึ้นยืน ไม่ใช่เพราะมันง่าย แต่เพราะเขาตัดสินใจว่า นี่คือของฉันที่ต้องเผชิญ โลกบอกคุณว่าคุณพังแล้ว และต้องมีคนอื่นมาซ่อมคุณ สโตอิกบอกว่า คุณอาจพังจริง แต่เป็นหน้าที่ของคุณที่จะสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ ไม่มีใครทำแทนคุณได้ และไม่มีใครควรทำแทนคุณ เพราะคนที่สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ด้วยมือของตัวเอง จะกลายเป็นคนที่ไม่มีวันแตกหัก นี่คือกฎที่โหดร้ายที่สุด มันจบทุกข้อแก้ตัว มันทำให้ทุกคำบ่นเงียบลง และมันเหลือทางเลือกให้คุณเพียงหนึ่งเดียว ลุกหรือจมอยู่ตรงนั้นต่อไป ดังนั้นพูดสิ่งนี้ออกมาดังๆ ฉันรับผิดชอบทุกอย่าง นี่แหละคือพลังของฉัน และถ้าคุณมาถึงตรงนี้ได้ คุณไม่ได้แค่ดูวิดีโอ คุณกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ตอนนี้ถึงเวลาลงลึกกว่านั้น เพราะสิ่งที่เราพูดกันวันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น คุณมาถึงตรงนี้ได้ และแค่นั้นก็พูดอะไรบางอย่างที่ทรงพลังเกี่ยวกับตัวคุณแล้ว คนส่วนใหญ่กดออกเมื่อมันเริ่มอึดอัด เมื่อความจริงเรียกร้องให้พวกเขาส่องดูตัวเอง แต่คุณไม่ใช่แบบนั้น คุณยังอยู่ตรงนี้ ซึ่งแปลว่าคุณพร้อมแล้ว พร้อมจะหยุดแค่เอาชีวิตรอด และเริ่มใช้ชีวิตด้วยความแข็งแกร่ง ด้วยวินัย ด้วยความชัดเจน
ย้อนกลับไปสักครู่ เราผ่านกฎสโตอิกสุดโหดทั้ง แปด ข้อ และแต่ละข้อก็ฟาดใส่สิ่งที่อ่อนแอในตัวคุณ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายคุณ แต่เพื่อทำให้ส่วนที่ต้องแข็งแกร่ง แข็งแกร่งจนไม่มีวันแตกหัก กฎข้อที่ แปด เตือนคุณว่าไม่มีใครกำลังจะมาช่วยคุณ กฎข้อที่ เจ็ด สอนให้คุณชนะสนามรบภายในก่อนจะไปชนะโลกภายนอก กฎข้อที่ หก เปิดโปงว่าความสบายกำลังฆ่าคุณช้าๆ กฎข้อที่ ห้า ทุบข้อแก้ตัวของคุณด้วยการเผยว่ามันคือโซ่ตรวนที่คุณเลือกสวมเอง กฎข้อที่ สี่ ลอกอัตตาของคุณออกด้วยความจริงที่ว่าคุณไม่ได้พิเศษ กฎข้อที่ สาม บังคับให้คุณฆ่าสิ่งที่ทำให้คุณอ่อนแอ กฎข้อที่ สอง สอนคุณว่าความสงบไม่เคยอยู่ข้างนอก มันต้องถูกสร้างจากข้างใน และกฎข้อที่ หนึ่ง มอบอาวุธที่ทรงพลังที่สุดคุณ คือความรับผิดชอบอย่างสุดขีดต่อทุกอย่างในชีวิตคุณ แปด กฎ แปด ความจริง หนึ่ง เป้าหมายเดียว แก้จิตใจให้ได้ แล้วชีวิตจะถูกแก้ตามมา ตอนนี้ถึงความท้าทายของคุณแล้ว สัปดาห์นี้ผมอยากให้คุณเลือกกฎเพียงหนึ่งข้อ แล้วใช้ชีวิตตามมันอย่างเต็มที่ ไม่มีทางลัด ไม่มีข้อแก้ตัว จะเป็นการปฏิเสธข้อแก้ตัว การโอบรับความไม่สบาย หรือการรับผิดชอบต่อความโกลาหลในจิตใจตัวเอง เลือกมาเพียงหนึ่งข้อ แล้วยึดมันไว้ให้ครบ เจ็ด วัน และอย่าเก็บมันไว้คนเดียว ประกาศมันออกมา แชร์ในคอมเมนต์ว่า สัปดาห์นี้ฉันใช้ชีวิตตามกฎข้อที่ บอกให้โลกรู้ และที่สำคัญกว่านั้น บอกให้ตัวคุณเองรู้ และตอนนี้ผมถามคุณว่าคำสอนสโตอิกข้อไหนที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตตอนนี้ ข้อที่แทงใจคุณมากที่สุด มักจะเป็นข้อที่คุณต้องการมากที่สุด และถ้าคุณมาถึงตรงนี้ได้ ถ้าคุณอยู่ผ่านไฟมาได้ นี่คือการกระทำสุดท้ายของคุณ คอมเมนต์คำนี้ลงไปว่า ฉันเลือกความแข็งแกร่ง ประโยคนี้มีความหมายมากกว่าที่คุณคิด มันหมายถึง ไม่รออีกต่อไป ไม่โทษใครอีกต่อไป ไม่อธิษฐานให้ชีวิตดีขึ้นเฉยๆอีกต่อไป มันหมายถึงการกลายเป็นคนแบบที่โลกทำลายไม่ได้